ยากมากเด็กไทยของเราที่ได้จบจากต่างประเทศนะครับ แล้วประเทศไม่ใช่ไกลนะครับ เพื่อนบ้านเราเองครับอินโดนีเซียนะครับจากโรงเรียน Gontor โอ้โหชื่อดังมากเลยผมได้ยินจบจาก Gontor นี่ผมรู้สึกเฮ้ยมันต้องสัมภาษณ์แล้วว่ะเพราะว่าเราเคยเห็นในวิดีโอใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับ
Hai kawan, mari bersama.
เขาจะมีความดังในเรื่องของอาชีพการศึกษาและเรียนเป็นอันดับต้นๆและที่สำคัญนะครับมีมากว่า100 กว่าปีแล้วด้วย
إذا تتمشى في بتاني لابد أن تأتي هنا كوبي كافيه.
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาเที่ยวหรือว่านนท์นน้อย Channel ไอ้เหี้ยวันนี้เรากลับมาพบกันแล้วครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่แบบเฮ้ยใจฟูมากเลยนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าโอเครู้จักกับน้องคนหนึ่งนะครับเพิ่งรู้จักได้แป๊บเดียวแล้วก็อยากชวนแกมาสัมภาษณ์เพราะว่าหลังจากที่ได้ทราบประวัติแกนะบอกว่าเฮ้ยยากมากเด็กไทยของเราที่ได้จบจากต่างประเทศนะครับแล้วประเทศไม่ใช่ไกลนะครับเพื่อนบ้านเราเองครับอินโดนีเซียนะครับจากโรงเรียน Gontor โอ้โหชื่อดังมากเลยผมได้ยินจบจาก Gontor นี่ผมรู้สึกเฮ้ยมันต้องสัมภาษณ์แล้วว่ะเพราะว่าเราเคยเห็นในวิดีโอใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับ
Hai kawan, mari bersama.
เขาจะมีความดังในเรื่องของอาชีพการศึกษาและเรียนเป็นอันดับต้นๆและที่สำคัญนะครับมีมากว่า100 กว่าปีแล้วด้วยเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับน้องกันดีกว่าว่าน้องชื่ออะไรและก็อะไรยังไงบ้างตอนนี้ครับผมเรียนเชิญครับน้อง
ผมชื่อไซฟุลลอฮ์ครับ ถ้าปกติคนเรียกไซฟุนนะครับ
ใส่ฝุ่นนะครับ
ไซฟุน
ก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Gontor ใช่ไหมครับ
Gontor เพิ่งจบมาใหม่ๆ
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลยครับเขาให้ฝึกสอนก่อนปีหนึ่งครับ
ก่อนจะจบ
ก่อนจะจบ
หมายถึงว่าจบม.6
จบม.6 ก่อนที่จะรับใบจบต้องฝึกสอนก่อนปีหนึ่งครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่มหาลัยครับทุกคนแต่เป็นมัธยมนะ
ไม่ใช่มหาลัย มัธยมครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าในของโรงเรียน Gontor เนี่ย
ครับ
ต้องฝึกสอนก่อนจบประมาณ1 ปี
1 ปีครับ
1 ปีเลยนะ
1 ปี
โหดมากแล้วเดี๋ยวอยากให้แนะนำ Gontor นึงครับโรงเรียน Gontor เนี่ยมีชื่อเสียงมานานไหมหรือว่าเป็นอะไรยังไงของอินโดนีเซียบ้างครับ
ก็ Gontor เนี่ยถ้าที่นู่นเนี่ยเขาเปิดมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกครั้งที่2เลย
ใช่ครับสงครามยังไม่จบทีเขาเปิดมาแล้ว
เปิดแล้ว
เขาเปิดแล้วเขาเปิด
แล้ว
Gontor แล้ว
ในช่วงที่เป็นสงครามโลกของอินโดนีเซียเขาได้รับผลกระทบอะไรไหม
มีเยอะมากอะครับ
มีเยอะเหมือนกันแต่โรงเรียนก็เรียนไปเปิดไป
มีเยอะก็ โรงเรียนก็เคยถูกเผาไหม้แล้วก็เคยล่มสลายหลังๆเนี่ยเขาเปิดมาใหม่เขาเปิดมาใหม่
อ๋อ แล้วตอนนี้ Gontor เนี่ยสอนตั้งแต่ม.ไหนถึงม.ไหนหรือว่าประถมด้วยแล้วยังไง
ก็สอนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6
ม.1
อะครับ
ถึงม.6 เลย
ถึงม.6 ก็มัธยมครับ
มัธยมล้วนๆตอนนี้อยากทราบว่านักเรียนมีประมาณกี่คนได้
มัธยมมัธยมล้วนๆเลยครับ ก็ ถ้ารวมตั้งแต่สาขาแรกอะครับตั้งแต่สาขาแรกอะครับสาขา12ของผู้ชาย
12ของผู้ชาย
12ครับ
สุดจริงกี่คนได้กี่คนได้
<laughs> ก็20,000กว่าคนนะครับ 20,000กว่าคน
20,000 กว่าคน สาขานี้หมายถึงว่าอันนี้ที่ผมเข้าใจนะครับหมายถึงว่าแบบเฮ้ยมีโรงเรียนชื่อโรงเรียนกสาขาหนึ่งโรงเรียนกสาขาสองกสาขาสามอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ Gontor สาขาหนึ่งก็ตั้งอยู่แต่ละตำบลแต่ละจังหวัดของอินโดนีเซีย
แต่ละเกาะ ตั้งในใช่ใช่ ใช่ครับ
รวม20,000กว่าคน
20,000กว่าคนครับ
สุดยอดไม่ธรรมดานะทุกคนที่นั่นอยากทราบนิดนึงมีค่าเทอมมีอะไรไหม
ก็มีค่าเทอมแล้วก็มีค่าเดือน
ค่าเดือนด้วย
ค่าเดือนต้องจ่าย
เดือนเท่าไหร่ต่อเดือนต้องไง
เงินไทยเราอ่ะก็ประมาณ4-5,000นะครับ
4-5,000ต่อเดือน
4-5,000ต่อเดือน
อ๋อตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยก็คือเท่าเดิมตลอดค่าเทอม
ครับแล้วก็ค่าเทอมก็เกือบหมื่น
อ๋อ เกือบหมื่น
<laughs> เกือบหมื่น
ก็พูดง่ายว่าปีหนึ่งก็10,000นะพูดง่าย
ปีหนึ่งหมื่นหนึ่งครับครับ
ใช่ไหม แล้วที่นั่นเนี่ยเขาเลี้ยงอะไรเราบ้างอะไรที่ฟรีบ้างอะ
ข้างในอ่ะฟรีหมดอะครับ
ฟรีหมดเลย
ฟรีหมดนอกจากของใช้ครับ
อ๋อพูดง่ายว่าเรื่องค่าข้าวเนี่ยฟรีหมดเลยเช้าเที่ยงเย็น
ของใช้ส่วนตัวฮะ ค่าเข้าฟรี ฟรีหมดเลยครับ
อ๋อแสดงว่าที่รายเดือนที่เราจ่าย
อ่า
ประมาณเดือนเท่าไหร่5,000
สัก5,000 5,000 ได้
ก็คือค่ากินทุกอย่างเลยโอ้เช้าเที่ยงเย็น
ใช่ครับ
ก่อนนอนโอ้เขามีวิธีการเรียนยังไงครับที่ Gontor นี่ผม
ต่างมากเลยครับ
กับบ้านเรากับประเทศไทยกับหรือว่ากับปนสามจังหวัดบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ครับมันต่างกันมากเพราะว่า Gontor เนี่ยมันสอนเหมือนกับสามัญสามัญก็มีศาสนาก็มี
อ่า มเอกชนศาสนาอย่างเงี้ยนะ
ครับแต่ว่าเขาสอนตั้งแต่ตีเจ็ดเจ็ดเช้าอะครับเจ็ดเช้า
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
ไปถึง
ถึงเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายก็เรียนง่ายๆธรรมดาอะไร ไม่หนักหัวอย่างเงี้ย
ไม่หนักหัว
ไม่หนักหัว
คือเพราะว่าตอนเช้าเรียนหนัก
ใช่ครับ
ตั้งแต่7 โมงถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงครับ
แล้วก็พักฟรีสไตล์กินข้าวอะไรงั้นแล้วช่วงบ่ายก็จะเป็นวิชาเบาๆ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่เบาๆ
หรือว่าปล่อยเลย
เบาๆก็มีพอถึงมห้ามหกก็ฟรีเลยตอนนั้น
ฟรีเลย
ฟรีเลยไม่มีอะไรเล้ยครับ
โอ แต่โรงเรียนนี้เขาแยกชายหญิงใช่ไหม
แยกแยก
แยกนะครับ เป็นมุสลิมล้วนๆไหมที่ไปเรียนนี่
ล้วนๆเลยครับมุสลิมล้วนื
ค อเหมือนศาสนาอื่นก็ไม่รับ
ไม่รับเลย
โอ้
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
โอ้โห
คนที่ติดยาติดอะไรก็ไม่รับครับเพราะว่า
แสดงว่าถ้าเราติดยาติดสูบบุหรี่ติดยาเสพติดติดแล้วแมว
เขา มีเทสน้ำฉี่ครับ
ฮะ
เทสฉี่ครับ
เทสหมายถึงยังไงกินน้ำฉี่เหรอ
ก่อน ไม่ใช่เขาเอาฉี่
ฉี่ม่วงฉี่ไม่ม่วงงั้นเหรอ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเคก็จะได้มีการพูดง่ายๆตรวจสอบก่อนว่าคุณติดยาไหมติดยาเสพติดไหมถ้าติดก็คือไม่เอาเลยอ๋อแล้วอยากทราบนิดนึงเราในฐานะบ้านอยู่ปัตตานีใช่ไหมอยู่ประเทศไทยเงี้ยแล้วไปเรียนต่างประเทศที่
ครับ
Gontor อ่ะเราเคยคิดว่าจะกลับบ้านไหมแรกๆเคยเสียน้ำตาไหมเอาลูกผู้ชายเงี้ย
ก็มีบ้างเลยครับ
มีบ้างอะ
มีบ้างเลยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็มีบ้างก็
เรียนหนักหรือว่าอะไรหรือว่าไงที่นั่นมันโหดไหม
ไม่
อันนี้อยากรู้จริงๆว่าเฮ้ย Gontor มันฝึกเหมือนทหารจริงไหม
<laughs> ก็จริงเลยครับจริงใช่ครับเที่ยงเที่ยงเที่ยงร้อนๆให้วิ่งกลางสนาม
จริงเหรอ ก็คือแบบ โอ้ ฝึกอย่างนั้นเลย
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ฝึกครับเขาเรียกเหมือนกับ
วิชาเบาๆด้วยป่ะ อาหารอยากพูดเรื่องอาหารต่างกับของไทยเราไหมเยอะไหม
อาหาร ต่างกันมากเลยครับที่นู่นเขากินกันถั่วแผ่นนะ ถั่วแผ่นเต้าหู้อย่างนั้นนะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ข้าว
กับถั่วแผ่นแล้วก็มีผักอย่างเงี้ยผักบุ้งผักอะไรเนี่ย
มังสวิรัติเลย
ใช่ครับ
โอ้ยยอ
ของ
ไม่อ้วนนะ
ใช่
<laughs> แล้วข้าวอ่ะได้กินไหมมีมื้อไหนที่แบบเขาเลี้ยงข้าวไหมหรือไม่มี
ก็ต้องไปเอาที่โรงอาหารเองครับ
ฟรีไหมฟรีอ๋อแต่หลักๆแล้วก็คือว่าอาหารหลักเป็นถั่วเป็นพวกมังสวิรัติ
ใช่ครับ
ถั่วแผ่นด้วย
กิน ไม่มีรสชาติอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เลย
อย่างกับน้ำเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าที่นั่นเข้ายากแล้วก็ออกยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้ายากเพราะอะไร
เข้ายาก เข้า
สอบต้องสอบกันเหรอ
ต้องสอบต้องสอบภาษาอินโด
ภาษาอินโด
ทั้ง ใช่ครับทั้งที่เราไม่ได้ครับ
แล้วเข้าได้ยังไงทีนี้เต็มที่ต้องทำการบ้านเต็มที่นะ
ก็ ใช่ครับทำเต็มที่เลยครับ
แล้วออกก็ยากด้วยใช่ไหม
ภาษาอินโดพอออกเนี่ยเขาจะสอบตั้งแต่มหนึ่งตั้งแต่มหนึ่งเลย
ความรู้ม.1
ใช่ครับตั้งแต่มหนึ่ง
ถึงม.6
ถึงมหกเลย หนังสือเนี่ยกองภูเขาเลยเนี่ย
เยอะเลย
ใช่ครับ
แล้วนี่จบแล้วยังตอนนี้
ก็จบแล้ว
จบแล้วแต่ว่าก่อนจบก็คือพวกเราสอบจบหมดแล้ว
จบแล้ว ใช่ครับผ่านมาได้
ผ่านหมดได้พอผ่านเสร็จปุ๊บก่อนจะจบอีกครั้งเป็นวิชาสุดท้ายแล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ใช่ครับ
ก็คือต้องฝึกสอน1ปีทำไมถึงมาฝึกสอนในไทยครับเขาเลือกโรงเรียนไหมหรือว่ายังไงต้องเป็นโรงเรียนแบบไหนที่แบบต้องฝึกสอนของเขาได้
เขา ก็ต้องโรงเรียนที่มีความสัมพันธ์นะครับ มีความสัมพันธ์กับเขาอะครับ
อ๋อเพราะงั้นเหมือนเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนลูกหรือว่าโรงเรียนที่เคยพูดคุยกันก่อน MOU ก่อนอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับที่มี MOU ครับมี
อ๋อ
MOU กับเขาเขาจะส่งนักเรียนที่จบเนี่ยไปสอนที่นั่น
เพื่อที่จะให้ บอกถึงคุณภาพจริง
อ่า ใช่ครับ
สุดยอดหายากนะทุกคนนะโรงเรียนมัธยมที่ก่อนจบม.6 จบแล้วแหละได้วุฒิแล้วแต่หนึ่งมันเป็นเงื่อนไขว่าก่อนจบก็คือต้องไปฝึกสอนก่อน1ปีอย่างกับเรียนครูทุกคนอันนี้พูดจริงโอ้โหสุดจริงแล้วตอนนี้ฝึกสอนอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไหนทีนี้
หาดใหญ่ครับหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่เพราะงั้นกลับมาฝึกสอนที่นี่ได้กี่เดือนแล้วตอนนี้เริ่มจบแล้ว
ก็เพิ่งเดือนแรกครับ
เดือนแรกเป็นไงบ้างฝึกสอนเป็นไงบ้าง
เดือนแรก ก็พอได้อยู่
พอได้ <laughs> สุดยอดนะครับใครอยากเป็นครูไม่อยากเป็นครูก็รู้ช่วงนี้นะครับต่อสายครูนิดนึงเหมือนกับพอเราเป็นเด็กไทยแต่เรียนจบในต่างประเทศระดับมัธยมเนี่ยเรามีความคิดว่าเราอยากจะไปเรียนอะไรต่อหรือไปต่อแบบในระดับมหาลัยอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่นั่นน่ะเขาให้เหมือนกับความรู้พื้นฐานนะครับพื้นฐานของภาษาอาหรับภาษาอังกฤษภาษาต่างๆเลยครับ
ที่เป็นหลักๆถ้า
ใช่ครับเป็นหลักๆก็เหมือนกับว่าเราพูดได้อ่านได้ รู้เข้าใจฟัง
ฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่อง
โอ้แสดงว่าคุณแม่ว่าเขา
เออ
confirm หรือการันตีทุกคนไว้ว่าคนที่จบที่นั่นต้องมีภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ การันตีเลยครับ การันตีเลยครับ
ภาษาอินโดแน่นอนอยู่แล้ว
ภาษาอินโดแน่นอนภาษาอาหรับต้องได้ทุกคนเลยครับ
ภาษาอาหรับ ต้องได้ทุกคน
ครับ
อยากให้น้องพูดภาษาอาหรับประโยคยาวๆหน่อยพอจะได้ไหมครับและเดี๋ยวก็บอกว่าแปลว่าอะไรด้วย
إذا تتمشى في بتاني لابد أن تأتي คุณน่ะโกปีกาแฟ ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
เพราะว่าเหมือนเราเชิญชวนมาร้านกูปีคาเฟ่
ใช่ครับ
แยกปัตตานี โอเคโอเคคือวันนี้ผมว่าผมน่าจะได้อะไรเยอะนะครับว่าจริงๆใน Gontor เนี่ยใน Gontor เราพาโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้เราดูได้ที่จากของโรงเรียนที่เขาปล่อยคลิปวิดีโอประมาณนั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดแสดงว่าวงนาชีที่ดังๆนั้นไม่ใช่อยู่ประถม
อยู่มัธยมเลยครับมัธยม
มัธยม โอ้ ไม่ธรรมดาสุดยอดนะครับหลายล้านวิวด้วยครับ
ใช่ครับ
มีเยอะเลยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณน้องไซฟูมาก
ครับ
นะครับสำหรับเฮ้ยมาแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยที่ Gontor มาโรงเรียนผมชอบติดมหาลัยโรงเรียนชื่อดังเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ประมาณกี่ปีได้100 กว่าปีได้ไหม
ก็ ร้อย
สงครามโลกครั้งที่สอง
เกือบร้อยกว่าปีครับ
เกือบ100 กว่าปีโอ้โหแล้วก็มีเด็กเยอะบอก
ครับ
นักเรียนเยอะนี่บ่งบอกถึงกับคุณภาพของโรงเรียนที่มีอยู่ แล้วสำหรับใครที่อยากติดตามน้องนะครับเพื่อสอบถามหรือว่าน้องๆหนูๆที่แบบเฮ้ยอยู่ประถมกำลังจะขึ้นมัธยมหรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่แบบเฮ้ยอยากจะให้ลูกเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพโรงเรียนที่
ครับ
Gontor เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสอนนักเรียนเป็นผู้นำใช่ไหม
ครับ ครับ
สมมุติถ้าเราเขาให้ขึ้นกุตบ้างเนี่ยขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้ได้ครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรเลย
ครับ
โอ้นะครับเนี่ยคือโรงเรียน Gontor เขาจะ เน้นความเป็นผู้นำเป็นหลักก่อนเพราะว่าให้เด็กนำให้เด็กนำให้เด็กนำ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เมื่อเด็กนำปุ๊บทุกอย่างมันก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณน้องไซฟู
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวติดตามน้องได้ทางมีทางไหนบ้างพอจะบอกนะ
ก็ทาง Facebook ทางนี้ก็ได้ครับครับ
Facebook IG ก็ได้ครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อถ้า Facebook ชื่อไซฟุลลอฮ์กาลูเป้ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษอะครับ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณน้องๆมากครับผม
ครับ
ขอให้เป็นการฝึกสอนที่ดีและขอให้จบอย่างมีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ขอให้ ได้ในสิ่งที่ดูอาไว้
ครับ
ว่าจะไปเรียนที่ปตรี
ครับ
ในมหาลัยต่างๆนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.